สำหรับวันนี้อ้อนก็มีคันนี้มาฝากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะจัดชุดใหญ่มาเลยนะคะ แต่งแม็กมาให้ใส่สเกิร์ตมารอบคัน คุณผู้ชมขารับไปไม่ต้องทำเพิ่มเลยสวยสปอร์ตอยู่แล้ว เป็นรุ่นปี 2020 ที่ได้สีขาว แล้วก็หลังคาดำนะคะ สวยสปอร์ตแน่นอนสำหรับคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ สมรรถนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันดีสุดๆ ค่างวดดีมากคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวันแอนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีของเรา วันนี้อ้อนมีรถเก๋งอีโคคาร์ที่คุณผู้ชมคะตอบโจทย์ใครหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ กับรุ่นนี้เลย SUZUKI SWIFT 1.2 GL ปี 2020 ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้แล้วก็ได้สีขาว Black Top แบบนี้เลยคุณผู้ชมคะเจ้าของเดิมจัดชุดใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 เลยนะคะสเกิร์ตนะคะคันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ แต่งแม็กมาให้พร้อมใส่แม็กมาให้พร้อมใครที่เป็นสายแบบโอ้โหสปอร์ตเนี่ยพลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะแม็กนะคะคันนี้มาพร้อมกับนี่นะคะ เป็นแม็กขอบ 15 คุณผู้ชมขารัดมาก็ยางนะคะ นี่เลย เป็นของ Bridgestone นะคุณผู้ชมใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะ ถ้ารับไปแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ สามารถใช้ได้เลยด้านหน้ามาพร้อมกับไฟฮาโลเจน ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกนะ แล้วก็ตีโลโก้แบรนด์มาเป็นของ Suzuki เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟ daytime คุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้จะยังไม่ได้มี ในส่วนของไฟตัดหมอก เป็นเบ้ามาให้ แต่ว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้มี ไฟมาให้ ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหา ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนนี้นะ อย่างที่บอกคันนี้เขาแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กเอ่ยคุณผู้ชมคะงั้นเราไปดูในส่วนของด้านในดีกว่า ว่าด้านในเนี่ยจะสวยแค่ไหนบอกเลยว่าด้านในก็สวยไม่แพ้ด้านนอกเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชม ได้เบาะมาให้นี่เลยเบาะหนังทั้งคันนะคะสำหรับรุ่นนี้คุณผู้ชมขานี่เลย เบาะหนังสวยกริบเลยสำหรับใครที่กังวลในส่วนของแบบเอ้ยเบาะผ้าเลอะหรือเปล่านะคะตัวนี้ไม่ต้องห่วง คันนี้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยเสริมความสปอร์ตความสวยมาให้แล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยอ่ะสวยเลยสำหรับคันนี้กระจกเดิมๆนะคะ กระจกเดิมติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเดิมเป็นของ Suzuki นะคุณผู้ชม มือจับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะติดกันเล็บกันรอยเพิ่มเติมตัวนี้ก็สามารถเอาไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะถ้าเป็น SUZUKI SWIFT เนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์มาให้นะคะ จะเป็นสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ดูที่กันชนท้ายของเขาดูสเกิร์ตไม่ใช่กันชน <laughs> สเกิร์ตของเขาด้านหลังนี่ก็โห จัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมขาคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโอ้โหเท่เท่ระเบิดเลยอะสำหรับคันนี้สวยสปอร์ตมากเท่มากนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Dual Jet เรียบร้อย ขึ้นชื่อเลยคือ 1 ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 1.2 แล้วก็เป็น Dual Jet ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะพาเปิดชมดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ คันนี้ใหม่สวยกริบเลยนะคะ เป็นรถปี 23 ปี คุณผู้ชมค่ะไมล์น้อยด้วยนะคะ ใหม่กริบเลย เดี๋ยวพามาดูในส่วนของนี่ ด้านหลังของเขาตรงนี้ข้างล่างมีถาดรองมาให้นะ ถ้าเป็นรุ่น ประมาณ รุ่นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ได้มีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้แล้วนะคะ เขาจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉิน อุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินมาให้แทน นะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ เบาะหลังแถวหลังเนี่ยพับได้พับปรับได้เช่นเคยนะคะน็อตเดิมๆน็อตฝาท้ายเดิมๆนะคะ นี่เลย ซูมนิดนึงเลยนะคะ เม็ดต่างๆนะคะ แต้ม mark ยังอยู่คุณผู้ชมขาสวยเดิมเลยสำหรับคันนี้ใหม่กริบแกะกล่องเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวอ้อนจะพามาชมในส่วนของออปชันนะคะ แล้วก็เลขไมล์ดีกว่าไอ้ที่ว่าน้อยเนี่ยน้อยจริงไหมน้อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพามาดูเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะออปชันไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้งานไม่ยุ่งยากตอบโจทย์นะคะ บอกเลยว่า 1 อย่างที่เราเห็นเนี่ยพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถ เลือกใช้งานได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยเป็นหนังนะคุณผู้ชมขาไม่มีลอกไม่มีร่อน บางคนเป็นผู้หญิงขับอย่างเงี้ยอาจจะมี หนึ่งแหละเราแต่งหน้าเราทาแป้งเหมือนอ้อนเองก็เหมือนกัน อาจจะมีรอยนะคะ แต่ว่าคันนี้กริบเลยคุณผู้ชมขาไม่มีรอยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ ดูจากคอนโซลของเขาด้านในได้เลยว่าสวยกริบนะคะ นี่เลยด้านหน้าของเขาออกแบบลวดลายมาได้อ้อนว่าตอบโจทย์นะ สวยมากดูสปอร์ตเลยนะคะ สปอร์ตตอบรับกับตัวโฉมของเขาแหละว่าด้านนอกก็สวยสปอร์ตแล้วด้านในเขาก็สปอร์ตเหมือนกัน มาพร้อมกับ มีเครื่องเสียงมาให้นะคะ ใส่แผ่นได้ฟังวิทยุได้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้คุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวอ้อนมาเปิดให้ชมในส่วนของวิทยุ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ โอ้โห เพลงเศร้าด้วย นะคะ แล้วก็แอร์ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นออโต้นะคะ เป็นแบบ manual นะคะ สามารถเลือกปรับได้เลยในส่วนของ ระดับ ของเขานะคะ เขาก็จะให้มาก็ประมาณนี้นะคะ จะเป็น manual อยู่ แล้วก็ช่องต่างๆนะคะ USB AUX ตัวนี้มีมาให้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้เขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็สามารถปรับใช้ได้เลยนะคะ มีมาให้ครบนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ หรือว่าเป็น ตัวเกียร์เนี่ย คันนี้เขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วนะคะ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ เป็นเกียร์ CVT เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ แล้วก็ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนี่เลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลประมาณนี้นะคะ ส่วนของเลขไมล์อย่างที่บอกว่าไมล์น้อยไมล์น้อยจริงๆ คุณผู้ชมขาคันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 เลขไมล์เพียง 42,876 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เฉลี่ยแล้วก็ตกวิ่งปีนึงก็ 14,000 นะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะเลย เป็นรถที่ใช้งานน้อยคุณผู้ชมขาแต่ดูแลรักษาแล้วก็จัดเต็มมาให้อย่างแน่นอนดูตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แสดงว่า ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ปกติทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย เดี๋ยวอ้อนพาชม ระบบของเขาตรงนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นกระจกต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานปรับได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อนพามาดู ในส่วนของห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวเราดูกันด้านนอกเสร็จแล้วก่อนจะไปห้องเครื่องขอนิดนึงตากล้องจ๋าตรงนี้นะคะ น็อตต่างๆนะคะ ก็คือแบบอยู่ครบสวยเดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีแกะไม่ได้มีแงะนะคะ เป็นรอยมาร์กก็ยังอยู่ครบนะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องของเขาคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 นะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเครื่อง 1.2 ที่ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้นะ เครื่อง 1.2 เนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แต่ว่า ในส่วนของความประหยัดน้ำมันนี่ก็คือขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ขับขี่เองเป็นหลักด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะ เป็นเบนซิน 1.2 นะคะ มาด้วย 82 แรงม้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเอี่ยมของเขาความแบบโอ้โหแบบ เดิมอะ่ะบอกเนี้ยคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมจริงๆนะคะ ดูเลยนะคะ คานต่างๆนะคะ แก้มข้างต่างๆเนี่ยไม่ได้มีช้ำเลย หรือว่าไม่ได้มีรอยขันรอยแกะเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ป้ายต่างๆ อยู่ครบนะคะโอ้โหสวยเลยแหละนะคะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมค่ะแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนต่างๆ ที่ฝากระโปรงตัวนี้มียังอยู่ครบนะคะ ยังสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ หัวใจหลักของรถมือสองเลยคือห้องเครื่องนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆ ตัวนี้ก็คือ คันนี้ตอบโจทย์มากถ้าใครกำลังมองหาอยู่สำหรับรถเก๋งอาจจะเป็นรถคันแรกนะคะ หรือว่ารถเป็นคันที่ 2 คันที่ 3 ของบ้านเองก็ตามนะคะ ก็ ลองแวะเข้ามาดูกันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้อ้อนก็มี โปรโมชั่นมานำเสนอแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ SUZUKI SWIFT 1.2 GL ปี 2020 เกียร์อัตโนมัติสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท คุณผู้ชมคะ 429,000 บาทนะคะ อยากได้แบบไหน หรือว่าโปรโมชั่นแบบไหนเงื่อนไขยังไง inbox เข้ามาหาอ้อนได้เลย ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สามารถเหลือเงินกลับบ้านไปทำทุนนะคะ ได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ ถ้าเกิดอยากได้แบบไหนอย่างที่บอกก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้รถมีเล่มพร้อมโอนนะคะ กุญแจ 2 ดอกมีครบนะคะสำหรับคันนี้ถ้าอยากได้อยากชมคันจริงมาหาอ้อนได้เลยนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้อ้อนต้องขอตัวไปก่อน แล้วก็ขอฝากกับเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ